นมสดสตรอเบอรี่ปีโป้ปั่น มาลงมือทำกันเลยจ้า ใส่นมสดลงไปในเครื่องปั่น ตามด้วยนมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็น้ำแข็งนะคะ ในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ แล้วก็ปั่นเลยจ้า พอปั่นละเอียดแล้ว เราก็ใส่ปีโป้ลงไป ปีโป้ใส่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ตกแต่งหน้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ปั่นให้เข้ากันค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ สามสิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปในแก้วก่อนเลย ตามด้วยนมสดปั่นนะคะ นมสดปั่นใส่ไปค่อนแก้ว แล้วเราก็ใส่สตรอเบอรี่ ยี่สิบมิลลิลิตร รอบๆแก้วนะคะ จากนั้นก็เอานมสดปั่นที่เหลือเทลงไปได้เลยจ้า ตกแต่งด้วยปีโป้สีสันสดใส รสชาติอร่อยชื่นใจมากเลยนะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดี ลองทำดื่มกันนะคะทุกคน